ครับ
ครับ
กำลังจะมีการบวกและใช้เอนเดอร์ลงมาช่วยฮิวโอ้มอนโดน stun ครับเกี่ยวตรงนี้ และใช้ skill นะครับจากซิปโรเข้ามาช่วยมอนซีครับและเก็บ
โอ้
first blood ครับกับเอ็นทีไปก่อนและใช้เจสิบาร์ครับเก็บสวนใส่มอนซีได้ และตอนนี้หวานน้อยครับเล็งหาบิลีฟครับและพุ่งไปไม่โดนใครโอ้และเคสเอเจอไล่จากเต๋าครับเต๋าครับดูไม่เหงาครับเพราะมีตามติดถึง3คนเอาและดูดไปไม่โดนเต๋า
เอา โอ
เวรกรรม้เต๋าเหงาจนได้โอ้และวานน้อยครับรำใส่ครับปอซ่าอยู่ในป้อมของเขาและรัดเข้ามาช่วยเติมไอ้ stun โดนเต๋า
มาน้อยมา
อ้าวและปอซ่าครับไม่ได้ดูดเพื่อนเข้าไปครับเอาจะมาใช้ตรงนี้ แล้วพยายามจะหนีเลือดกำลังจะหมดมีเกราะครับอย่างมหาศาลเกิดขึ้นมาครับและสวนใส่ลัดซัดตายครับแล้วกระโดดไปกระแทกครับเต๋ามาแล้วและใช้เดอะบอลเลอร์ผลักสองไปครับลดเกราะยิงใส่มีอาร์ติกออฟแต่ไม่รอดมอนซีอยู่ดีแล้วกระโดดสวยมากครับแอสเซนครับทำให้เอ็นทีเอาแล้วครับและบอกเลยลัดของจริงครับไม่อ้อมและเต๋าเดอะบอลเลอร์ไปเกี่ยวใส่ลัดและเอ็นฟินเดอร์ลงมาจากเคสเอครับและใช้ครับแอสเซนเอาตัวรอดหลบไปแต่ดุยยังยิงฟรีดูยืดดุยดูดุยดุยยังยิงอยู่ครับและปอซ่าบอกว่าแล้วจะดูดดุยดุยไม่เอาดูดไม่ดูดดูดดุยอยากจะยิงดุยยิงไปเรื่อยๆดุยยิงเคสเอครับเลือดจะหมดหลอดเหลือนิดเดียวครับแล้วจะเป็นแท้งเหรอเป็นแท้งเหรอนี่แต่เต่าหรือจะฝืนจบเกมเลยมีความเสี่ยงกระโดดมาหายโอ้ลัดมีเกาะเกิดครับและพยายามจะหนีไอ้ฟินเดอร์ลงมากลางวงวานน้อยพยายามจะรำแต่
จ้องอยู่ ซาต้า โอ้สลิมฟรี โอ้แล้วโดดใส่
damage ไม่พอครับกับการเก็บ4ตรงนั้นเสียเต๋าไปก็จริงครับและเสียซับไป1ครั้งครับแต่ดูครับความแรงของดุยความแรงของดุยดุยยังยิงดุยไม่ได้มาคุยดุยยิงตลอดครับและยิงแต่สิ่งก่อสร้างครับไม่กลับครับบวกทางเดียว
ตีบ้านแล้วด้วยอ่ะ มังกรพร้อมต่อไปแต่
อ้าวและ NT ครับมาหลงอยู่ตรงนี้นอนอ่านครับเข้าไปใจ flicker และสะบัดออกเก็บ
NT ตรงนี้โดน โอ้ย
first blood จากบิลีฟได้อปอซ่า flicker มาเช่นกันแต่เคสเอไม่ปล่อยให้รอดกดครับปูที่ปูดเข้าไปข้างในครับและเป็นลัสเก็บ kill นำ2-1แต่มอนซีครับสวนมาที่ตัวของเคสเอได้1 kill โอ้และเลือดป้อมครับเหลือน้อยครับและใช้แอสโตโรบเข้าไปสเกียงไม่ได้และดุยไปวางผีเสื้อมาเจอหน้าวาน้อยวาน้อยปั่นสะบัดเข้าไปครับและ skill เก็บดุยได้โอ้เคสเอชุบเข้ามา1ทีครับและตอนนี้ปอซ่าถอยกลับครับบิลลี่พยายามจะยิงต่อแต่ไม่สามารถที่จะทนไหวโอ้
จ่ายพระ โอ้ยสวย อุ้ยมาเยอะนะฮะอีวอส 5 คน
เกาะผีเสื้อมาลัดเล็งหาตัวเลือดน้อยเก็บปอซ่าไปได้ก่อนครับดุยยิงอยู่ด้านหลัง
เฮ้ยแล้วตรงนั้นยังไงฮะตรงกลางวาน้อยอุ้ย
มาตรงนั้นโอ้ย ดุยเจอวาน้อยเก็บครับและคนอย่างครับเต่าที่อยู่ตรงนั้นโดน double kill จากวาน้อยโอ้แล้วกระโดดออกมาได้ด้วยปอซ่ากด ulti ครับและเก็บเคสเอได้แต่เขามีบริงอโบชุบชีวิตมาอีกหนึ่งครั้งและหมดมุกในการเล่นสำหรับปอซ่าตบแปะไปหนึ่งทีพยายามจะวิ่งหนีและกดผู้ได้บิดกลางวงแต่โดนขัดจังหวะสำหรับบิลลิฟ โอ้และดูเต๋าโดนแรงมากจากลัสครับแต่ว่าเขาเรียกเพื่อนมาลัสกดมาร์คออฟฟอสเอาตัวรอดออกมาและแยกล่างหลบครับและเอ็นทียิงฟรีเก็บเต๋าได้ครับแต่บิลิฟก็ไปเก็บลัสเหมือนกันข้างหลังครับปอซ่าครับโดนแนบไปมอนซีลงไปนอนก่อนเหลือเพียงแค่ปอซ่าคนเดียวพยายามจะกดเนเจอร์
รัช ปอซ่า ไปข้างหน้าฮะ
เฮ้ย ไปกระโดดใส่ทันทีเต๋าครับสะบัดดาบนอนนันกำลังจะลงไปนอนแล้วเฟิร์สบัตของบิลลีฟเก็บมันเลย
โอ้ย แต่จะสวนนะ
เต๋าโดนเก็บจากเอ็นทีเช่นกันและตอนนี้รูดเข้ามามอนซีครับเจอเคสเอครับเอาน่องไก่ฟาดอยู่หิวไก่ไหมหิวไก่หรือเปล่าแต่เอ็นทีเหลือน้อยปอซ่ากด
แต่นั้น3 คนนะ
flicker มาแต่ชกไม่ทันและเคสเอครับอยู่ตรงนี้
โอ้เดี๋ยวทุบสองที
กระแทกไปด้วยไก่น่องนั้นและความแข็งแกร่งตรงนี้ และปอซ่ามาท่ายากโอ้โหดูเขาช็อกมาแล้วเป็นม่อนเก็บไปได้ครับนอนหนันมาตรงนี้บิลิฟบอกว่าถอยถอยถอยครับม่อนบอกว่าไม่เป็นไรเป็นครับดากอนสเลเยอร์แล้วครับ
อ๋อแล้วช็อกใส่
ช็อกไปโดน2ครับแล้วปอซ่ากระโดดกลับมาเออร์เตอร์ขวางไว้ก่อน flicker หนีเต๋าครับหนีก็ออกไปได้และตัววาน้อยไปกัน
เหลือเกินไปหน่อย
และเป็นวาน้อยครับที่พยายามจะตีใส่สิ่งก่อสร้างและเอ็นทีครับเก็บป้อมระเบิดไปปอซ่าเลือดเหลือนิดเดียวแล้วเขาพยายามจะรอดแต่คนตายก่อนกลายเป็นม่อนซีฮะ
ดูคิวยุ
ดุยก็โดนเรียกว่าไป
ถ้าเห็นว่าจังหวะโดนใส่ แล้วก็ช็อกหนีเลย
เขเสเจอเออร์เตอร์เกี่ยวไว้และยิงซ้ำโดยบิลีฟและมอนซีเก็บคิวครับและนอนหนันครับหลงเดินเข้าไปครับเต็มที่กับชีวิตนะครับโอ้และลัดครับโดนไปแบบนั้นก็ไม่ได้อ้อมครับลัดเต็มเต็มเอ็นทีก็โดนไปอีกหนึ่งคนเหลือแค่วาน้อยคนเดียวและเรียบร้อยครับไปพร้อมกับครับรถถังเหลือ ตัวที่เป็นกำแพงครับ
มาแล้วครับ
นี่โดนรวบครับปอซ่าเดินไปเดินมาแล้วใช้ครับเดิน
อยากไปเวลสี่ พอดี
ดับเบิลทูเบิลเวลสี่มาแล้วกดโกดวอล์กหนี โอ้โหยังทิ้ง damage ยังถอยกลับไปนะครับเพื่อที่จะสร้างครับ damage ให้ได้นะครับจับต้องได้
คนใดที่ถูกเจียว
คนเดียวที่ถูกมาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วกดโกดวอล์กไล่ใส่ตัวของ NT ครับและตามต่อด้วย skill ทั้งหมดที่มีมอนซีเข้ามา flicker กด skill ไปครับ
โอ้รวบออกกรอบ
NT กำลังจะลงไปนอนและลาสครับเจอเต๋าครับสะบัดดาบตาเบิร์ตโต stream ครับ1-3และสิงใส่ NT ครับระเบิด skill ออกมาเก็บ3ที่ด้านบนมาร์คออฟฟอร์ครับหนีออก
ไลฟ์
ไถออฟไลน์สวนไปอมตะสวนคืนครับและกลายเป็นว่าโดน combo สวนกลับแล้วดุยไปเร็วมากครับจากการยิงของลาสครับขวาน้อยกดนะตัวแข็งเพื่อเอาตัวรอดครับ โอ้และทำได้ดี
ยังคงเป็นปอซ่าคอมโบโอ้ย
อ้าวและเต่าครับเข้าไปกลางวงลำดาบใส่นอนันกดนะครับอาร์ติกออฟและหนีออกไปสำหรับเต๋าแต่มีเคสเซรวบกลับมาเก็บคิวได้เรียบร้อยมอนซีครับอยู่ตรงนั้นกด flicker ออกขวาแต่ดุยครับเข้าไปพยายามจะเก็บลัสให้ได้และไดเออร์โบไปเซตจะเข้าไปหรือเปล่ารอจังหวะอยู่ตอนนี้รอไหมรอให้ฉันรอแล้วได้อะไรรอแล้วได้ตีครับเดนเซนใส่ NT และไปสะบัดดาบตรงนั้นครับเต๋าเก็บ NT ได้ถึงด้านหลังแต่สุดท้ายก็ไม่รอด999 damage ครับและดูครับฮิวเข้ามากด flicker แล้วครับ
เอสเอเข้ามาชนไป2ตัวฮะยกสวยด้วย
กระแทก ตีครับโอ้ลง damage สวยครับ
โอ้โห
combo แบบต่อเนื่องแม้ว่าจะเก็บใครไม่ได้ก็จริงแต่กดดันได้หนักๆและปอซ่ากระโดดข้ามจะไปเคลียร์ creep เหรอครับฝืนเกินไปโดนเก็บเรียบร้อยโอ้มอนตีครับมา โอ้ยเปิด อายมองเห็นแล้วปุ๊บแบบดุยเขินเอ็ดเวนเดอร์ลงมาช่วยก่อนที่จะท่าสองครับวิ่งผ่าน กดท่าแรกครับ และท่าสองรออยู่ ulti ครับ พยายามจะตัดไม่ให้เขาเข้าครับแล้วดูครับโดน damage หนักและนอนหนันโดนเก็บจากวีลีฟลัสอยู่กลางวงครับพยายามจะทำ
โอ้ย
damage วาน้อยเข้ามาสะบัดครับตัวของมาร์คอับราฮันเตอร์ใส่บีลีฟตรงนั้นโอ้และพายใช้ skill ทุกอย่างเก็บบีลีฟได้ครับวาน้อยเลื่อนเหลือน้อยครับและเป็นเพื่อนเข้ามาแล้วน้อยครับน้อยรอดฮะ
รอดด้วยเหรอ วาน้อยรอดเฉยอะ
โอ้ เลื่อนเหลือน้อยแต่เขายัง 100% ในการกลับบ้านครับและมอนซีโดนไล่มาแบบนี้1-3ครับที่ด้านบน ไม่ทันได้รู้ครับปอซ่าว่ามีคนรออยู่ตรงนั้นรัว skill ทุกอย่างใส่ครับแต่ว่าตำแหน่ง NT เหมือนจะโดนล้อมและใช้ Thunderbird มาโอ้และยังหลบได้อยู่
ซีเนียร์วับ
ตรงนี้ เต๋าครับเข้ามากลางวงเหมือนกันครับแต่ว่า NT ยังยิงฟรีจากการที่เพื่อนยืนค้ำไว้ให้ครับ
โอ้ซาต้า
ซาท่าแอดเซนใส่เต๋าครับและมอนซีต้องถอยเหมือนกันและถอยกลับไม่สำเร็จครับและบิลีฟอยู่กลางวง
ตรงนี้ตรงนั้น
โอ้แล้วมาตรงนี้ครับอีวอสครับยังใช้ skill ทุกอย่างครับเก็บหนึ่งตัวที่กันบ้านและไม่สำเร็จด้วยฮะ
จบเลยหรือเปล่าแบบนี้
โอ้เหลือไปครับน่าจะจบแล้ว ปอซ่าคนเดียวกันไม่ไหวครับแล้วมีเต่าเข้ามาจากด้านหลังครับแล้วกดเอ็นเดอร์พยายามจะหนีแต่ก็ยังไม่ทันครับกับ damage ที่รีดมาของ NT ครับ
ตรงนั้นต้องระวังแต่ว่าคนนี้ไม่รู้ครับว่ามีคนอยู่ตรงนั้นแล้วกดมาร์คฟอสมาแต่ลุมสกรรมยำเท้าอันนี้ซึมครับเช็คมาก่อนเจอทางอิสราเอลตอนนี้เปิดไปใส่คืนเหมือนกันครับทางด้านของแฟร์พิเยอร์โดนไปเยอะอยู่เหมือนกันแล้วปาดหายเหมือนกันนะช็อกตามต่อมาเรียกว่าเอาเยอะจัดๆครับยิงสาดไปหนึ่งทีเฟลิกเกือบตายแต่ว่าคนอยู่กลางวงล้อมทางด้านของดีฟ็อกเซนครับแล้วโมซาร์จะเข้ามาซ้อนแต่ว่าไปเหมือนจะไม่สุดเท่าไหร่โดนโกชิขวางเอาไว้มีกดทางมาฟอสมาปาดดูดเลือดขึ้นมาตรงนี้คุณเสด็จไล่เข้าไปสุดท้ายตายจนได้แต่โมซาร์จะอยู่กลางวงล้อมต้องถอยมาก่อนหาก่อนเลยแล้วด้านหลังก็คุณตามเข้ามาจะเข้าใส่เฟิร์สฟันตรงนี้แล้วโดนจนได้ครับนั่นครับชัดดาวปิดคอมกันไปเคอร์เรสออกมาไม่ได้เพราะโดนผลักอัดกระแทกไปตรงนี้พยายามจะออกมาจนได้แต่สุดท้ายมันไม่ไหวจริงๆครับแล้วโมซาที่ตามเข้ามาเติมแต่ตรงนี้ด้านขวามีจอมมี่เข้ามาแบ่งไฟไปกดทางด้านของ
อู้ไม่ตายครับ
โอ้โห
เฟกซึมาแล้วสาดยิงไปโดนเต็มๆมาปาดเลือดได้ขึ้นมาจากด้านของที่ฟ็อกเซนครับทำซีซีใส่ทางด้านของโมซาตรงนี้เหมือนจะไม่ไหวแล้วเตียงไหลออกไปได้อยู่ทางด้านซ้ายไปทางฝั่งของนูนูตายไปก่อนแล้วโมซาตรงนี้ยังมีชีวิตรอดอยู่อีดิววิ่งไล่ตามมาตรงนี้พยายามจะจุกออกไปแล้วหลบออกมาได้นะพี่ เข้ามาต้องระวังนะครับดึงมาหนึ่งทีแฟร์เพเยอร์โดนกระตุกกลับมาหนึ่งจังหวะเคาะไปหนึ่งทีแบบนี้ร่วงหล่นลงไปครับไถดักเข้ามาได้หน้าของรีฟ็อกเซนแต่ว่าเหมือนจะไปต่อไม่ได้แล้วตกเครื่องแบบนี้โมซาโดนขังกลับบ้านไม่ได้
โอ้โห จากเคสิบเบอร์ครับ
เข้ามาก่อนแล้วครับขังมาตรงนี้แล้วมาฟลิกเกอร์แต่เพื่อนอมกลับเข้าไปเอาอมกลับมาทำไมเราคิกิล่าไม่ได้กล่าวไว้ต้องเดินถอยกลับมาเองครับโมซาร์ไปไหลด้านหลังมาจะทำทางด้านของเฟิร์สวันแต่ว่าป้อมแตกไปก่อนแล้วครับโยเซนมารับอยู่ด้านหน้าโดนผลักไปแบบนี้แต่ยังไม่ตายครับปาดเลือดขึ้นมาต้องอัดเข้าไปใส่
จอมมี่อีกแล้วฮะตามมาปิดพื้นทัดอีกแล้วครับ
แล้ว ฮัตโชอัดเข้ามาโค้ชชิดออกไม่ได้ติดอยู่ในลิฟต์แบบนี้บอกเลยว่าไปหวันละหมายเฟรนเอามันไม่ไหวจริงๆครับกดทางด้านของตัวแข็งมาแต่เคนกิล่าเองก็ต้องไม่ไหวฮะเหลือแค่คนเดียวหัวเดียวกระเทียมรีบแล้วเป็น ไม่ได้ครับ รวบอีกคิวมาก่อนแล้วดอกอัพไปได้กันไป
ยิงจ่อไปก่อนครับ
จะรวบคอนฟิลเมนต์แล้วไปรวบถึงด้านหลังได้2ตัวช็อกอัดต่อมาตรงนี้แล้วโดน damage เข้าไปยกเริ่มต้นคอนฟิลเมนต์ไปแล้วเรียกว่าต่อ skill ได้ดีมากครับตรงนี้ครับขอกันครับอยากจะกันมากๆอยากจะกันมากๆต้องกดนะเอาฟอสก่อนครับฟิกเกอร์เดียวมาแล้วโดนปาดไปหนึ่งทีแต่ฟลิกตามไปก่อนครับตัวนู้นยังมีชีวิตรอดอยู่ครับเดียวเส้นยืนใส่เดี่ยวกับเคเรสตรงนี้จะเข้าตามเข้ามายิงอยู่แล้วนั่นเลยครับกลายเป็นล่วงเองฮะ
โอ้ เอ้า มาแล้วฮะ
โอ้ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้ครับแล้ว ว่าหรือเปล่าไม่รู้ตรงนี้แต่เคนคิล่าโดนแล้วครับนี่อัดกระแทกมาหนึ่งทีแต่ว่าเหมือนด้านหลังครับจะเข้ามาเติมต่อไปผลักออกไปจากด้านของมอฟมาตรงนี้ครับจะโชว์ความผิวไหวดังสายน้ำฮะแต่ว่าโดนอัดตามหนึ่งทีเฟิร์สวันบินได้แล้วกลับมาโดดแต่ว่าโดนร่วมไปเหมือนกันไปเยอะเก็บไปคิวไม่ได้
นี่ทีไรก็กลัวเฟิร์สวันเข้ามาแบบนี้ทุกครั้งเลยฮะ
ปาดมาหนึ่งทีครับเรียกว่าเพิ่มความร้อนระอุครับเข้าไปตรงนี้ครับแน่โชว์ความแซ่บไปหนึ่งทีครับคือเรชครับไล่ไปเก็บทางด้านของดิฟ็อกเซนด้านตัวนี้ยังไม่ตายเลยครับยังไล่ยิงอยู่แล้วบินมาตัวนี้จากด้านของนูนูบอกเลยทำได้อยู่ฝ่ายเดียวก็ต้องตายลงไปเหมือนกันครับแล้วด้านหลังเคนคิล่าโดนไล่จากเฟิร์สวันมาเฟลิกตามไปช่วยซ้อนตรงนี้รวบมาได้ก่อนจากทางฝั่งของไฟเยอร์พยายามจะปาดโดนผลักออกไปได้ปาดมาหนึ่งทีแต่มีเกาะได้ขึ้นมาจากอีคิวช่วยไว้ได้เท่าไหร่ครับฟิกเกอร์มาเคนคิล่าแล้วล็อกอัพวืดแต่เออร์สปิเตอร์ไม่วืดครับแล้วบินครับสายการบินนูนูแอร์ไลน์ตรงนี้ทำได้ไปเยอะมากครับทางด้านแฟร์เพเยอร์พยายามจะเข้ามาร่วมแต่รวบไม่ถึงครับบอกเลยว่ารวบแต่ไม่ถึงรวบแต่ไม่ถึงฮะแล้วไปเลยครับตัวนี้แตกพ่ายกันไปครับเกิดขึ้นมาใหม่แต่ชีวิตที่2มักสั้น
ดูดเลือด อุ้ยเถียง อุ้ย มาปิดตรงนี้อย่างสวยงาม
เราจะบินต่อเหมือนกันครับรู้มาไปต่อไปไล่ชิวครับออกไปครับตรงนี้แล้ววิ่งไปปิดเกมก่อนนะครับไม่สนใจ กันครับตรงนี้ถอยมาได้ก่อนครับสเฟลิกแล้วจะสวนคืนไปเหมือนกันมากระโดดไปทอร์นาโดแบบนี้แต่ damage มีคนแชร์ความช้ำกลายเป็น first blood ครับของทางบุรีรัมย์ที่ได้ไปสาม
เพิ่งมาวันนี้เพิ่งมา
เอาแล้วเพิ่งโดดเข้ามาด้วยดิฟอเซนครับตรงนี้โดนไหลเข้าไปก่อนจากทางด้านของแอสเซนแล้ว โอ้ยแอสเซนมาตรงนี้ครับแล้ว damage ตามต่อไม่มีครับเพราะกดมาเอาฟรอสได้ก่อนครับเดี๋ยวมาครับมากันขอกันด้านบนก่อนครับแต่เอาจังหวะนี้ก็ flicker ใส่ก่อนครับใส่ก่อนได้เปรียบ
แกงหม้อใหญ่เลยเมื่อกี้
ไปครับนี่ใหญ่หรือเปล่าไม่รู้แต่เราอัพไปแล้วอัดเธอแบ็คเคิลไป3ตัวมาแบบนี้บอกเลยว่าไปครับไปทั้งยวงฮะแล้วยังโดนสวนขึ้นมาเหมือนกันทางด้านซัมเมอร์ตายลงไปครับได้ป้อมหนักเข้าไปหน่อยทางด้านของเฟิร์สวันโดนตบโดนตีเดียวได้ครับไปเลยครับแล้วอ้อมมาพิยดาสุนิสามาตรงนี้เป็นลิกละลายหายไปอย่างรวดเร็วครับตอนแรกของคือเลสบอกเลยว่าให้กลับตัวก็ไม่ได้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงจริงๆแฟร์เยอร์บอกเลยว่าโดนลุม4แบบนี้ยอมดีกว่าครับไม่นะรอวิ่งไปจบเกมโมซาร์ทเหลือคนเดียวเอายังไงดีแบบนี้บายจ้าไม่อยู่แล้วเจ๊
อู้ โอ้โห
เพื่อที่จะใช้ในเกม
โอ้ มีมาร์ค
มีมาร์คครับพยายามเอามาเธอมามีมาร์คไม่โดนอีกแล้วครับแต่ว่าข้างหลังนี้ตรงนี้ทำไม่สำเร็จครับมีมาร์คยังทำ
โอ้แฮปปี้
ulti ได้ครับโอ้กดเข้าไป แต่โทนี่ครับกดโดนเปิดก่อนมอสครับเอาท่าสองเข้าไปไถหน้ากดริงโบมาชุบชีวิตตัวเองใหม่ครับ สี่มากระแทกใส่โอ้โหแล้วดู
ไวเปอร์
damage ของแฮปปี้ครับไป3แล้วแหละ
โอ้แล้วมอสเกือบล่วงเหมือนกันนะเอเลสก็ไปลึกเหมือนกันโอ้ย
สายครับ อุ้ยและนี่มาจริงๆด้วยครับจังหวะกดคาริซึมครับแล้วไปหุบแฮปปี้ครับทำให้แฮปปี้แทบไม่โดน damage เลยครับ
ครับผมแล้วตอนนี้จะเอาจบเลยหรือเปล่าเนี่ย
ไปครับน่าจะขึ้นบ้านค่ะเลยหนาวครับ
โอ้แต่ว่าเมื่อกี้
อ้าวงงเอามีความลังเลครับตอนนี้
งงกันเองฮะตกลงเปิดไม่เปิด
พอเป็นคอนไทม์ครับเริ่มถอยครับสังเกตที่ตำแหน่งแฮปปี้เดินทะลุมาแล้วครับเอาไหล่กระแทกครับพิชูครับพยายามจะหนีแต่เอเลสเก็บมอสไปได้จากหลังนั้นโอ้และแฮปปี้โดนครับไปเปอร์เข้าไปก็จริงแต่เพื่อนร่วมทีมเข้ามาเร็วมากเอเลสยิงฟรีจัดๆครับโอ้โหและเกสเตอร์กระโดดเข้าไปโดน4ก็จริงแต่จบ
ไปแล้วไม่โดนด้วยครับสำหรับเจฟฟิส แต่อันนี้โดนนะ
สตันโดนแฮปปี้ครับและตามต่อด้วย skill ของมอสครับและเป็นท็อปบิคอนไทม์ที่ได้มังกรแต่มอสโดน damage หนักมากและเรียบร้อยครับ first blood ตกเป็นของเอเลสครับโอ้ไฟอ้อมหลังมาครับและใช้ domination ครับใส่สักคนหนึ่งแต่เหมือนจะไม่โดนและไปเปอร์เข้าไปรำใส่โทนี่เกตเซิร์ดครับโดนล้อมมาตรงนี้ครับแล้วเจอไฟผลักกลับมาแฮปปี้เลือดน้อย
แต่ไปเปอร์ไปลึก
snipe ตรง โอ้ ลากออกไปครับ
มาเยอะนะตรงนี้
ulti จากโทนี่มาเลยทุกอย่าง skill มาใส่มอสเกสเซิร์ตคนอึดโอ้แล้วกลายเป็นโทนี่ตายก่อนไอปอตโปมาช้าเกินไปครับต้องแลกชีวิตกับใครสักคนหรือเปล่าแล้วกระโดดใส่เกสเซิร์ตครับเกสเซิร์ตโดนเก็บครับ
นี่เอามาเป็น cleansing ซึ่งการเจอกับ ลาวิลนี่เอามาก็น่าจะดีฮะโอ้ยแล้วโดดสวนเหรอครับบอส
เฮ้ยโดนมังกร stun ครับแฮปปี้โอ้โหบอกเลยว่าซวยจริงๆรัวและดูดเลือด
ยกไปฮะ เลเซอร์ตรงนั้น มีเพื่อนหรือเปล่าฮะโดนหอกไป
stun มาแทงหนึ่งทีครับสกิดเดฟฟอร์มโมไปโถนี่ล้างออกทันทีและสวนใส่เกสเซิร์ตแอสซิเดอร์ลงมาเกสเซิร์ตพยายามจะยืนค้ำแฮปปี้ลง damage ครับเก็บเกสเซิร์ตได้และอังโนเลตออกมาอีกแล้วโอ้และตรงนี้ไปเปอร์รับไปใส่แล้วครับโอ้โหและเอเลสเลือดลดเร็วมากครับไปเปอร์ไม่ยอมปล่อยให้รอดและดอก2ดอก3เรียบร้อยครับ
ไปเปอร์ 1-4 แต่มีคนมาล้วนเลยนะฮะไม่มีแทงฟอสกงฟอสเกฟอะไร
โอ้โหมอสครับโดนเปิดก่อนแบบนี้
โอ้แต่ไม่ตายฮะ
เกือบจะหมดหลอดครับหายไปครึ่ง และไปเปอร์ครับรับใส่โทนี่ได้ครับมี 2-3 ดอกอยู่ตรงนั้นเอสเดอร์ลงมานะ
สีเนียล
combo เจนเทลแมนสเปนเดอร์และสวยงามครับพิชูเก็บแฮปปี้ได้โอไฟครับแทงอยู่กลางวงและเอเลสยิงด้วยตาไปเปอร์
โอ้แต่ยกมาตรงนี้เยอะมากฮะ
อ้าว stun ได้หนึ่งทีอาร์คโนเลตลง skill ทุกอย่างมาแล้วเจนเทลแมนสเปนเดอร์ไปเปอร์ครับ damage แรงเวอร์และลำไปทุกอย่างจบอ้าวแล้วจบไม่ลงครับวางชีวิตให้ดีครับทารอน
โอ้
stun ไปโดนมีหมาครับตัวสำคัญโยนยกลอยหายไปเลยครับชีวิตแรกโอ้ชีวิตที่2โดนโอไฟผลักครับและเก็บโดยโทนี่เกสเซิร์ตครับโดนตามติดและพิชูครับพยายามจะหลบแต่ไอปอสโปตามมาต่อได้ยิงดูดเลือดครับพิชูยิงดูดเลือดแต่เขามีดูดเลือดเหมือนกันสำหรับเอเลสครับเรดออฟอิสลงีครับแต่ตรงนี้โอ้กลายเป็นครับฝั่งของเอเลสที่มี
กระสุน
damage มากกว่าเลยหนึ่งคนครับและตอนนี้ครับโอไฟกับไปเปอร์บวกอยู่แต่โอไฟวิ่งเข้าบ้านแล้วครับวิ่งเข้าบ้านเอาติดคีปเอาแล้วติดคีปแล้วบ้านตรงนี้ไปเปอร์ตีบ้านครับไอปอสโปต้องไล่ไปเปอร์ไปได้แล้วไปเปอร์ปิดบ้านไม่ลงครับและกลายเป็นฮารอน
แต่บ้าน เอสเซอร์กำลังมานะฮะโอ้แต่มีม้าโดนจับก่อน
อ้าวโดนจับไปก่อนครับมีม้าครับผลักตัวของโอไฟครับพยายามจะออกไปให้ได้ทั้งหมดแต่โอไฟโดนจับ อ้าวมีม้าครับมาเจอตรงนี้กับแฮปปี้ 1-1 โอ้โหโดนยิงเข้าไปต่างกัน2 เวลและมอสครับโดน
ดับเบิลทรัเบิล
spam skill ยกรอยด้วยแอสเซนมอสยังพยายามเอาตัวรอดกดซิปโรไม่รอดจากเอเลสครับที่ตามไปยิง
โอ้ฟลายลงมา
โอไฟปักดาบใส่มีม้า โดนจับฟรีครับ
โอ้แล้วยกครับผมไปเปอร์
โอ้เลยก็ดีครับ
แล้วเดินเข้าไปเฟสเช็คจ้าเอสองคน
มาครับหวางโกชิตใส่มอสมอสโดน damage ครับกด flicker หนีซิปโรเพื่อความชัวร์โอ้แล้วโอไฟโดนลากไปตรงนั้นมาร์คออฟฟอสพยายาม
ที่มอส ไม่ได้เลือกอมตัวที่โอเมนล็อกแต่ว่า ก็ไม่ตายอยู่ดีเกเซอร์แล้วตรงนี้แฮปปี้ต้องโดดหนีแล้วฮะ
โอ้แฮปปี้ โอ้และไม่รีบออกมาเคลียร์ครับเลือดโอไฟไม่พร้อมและโดนลุมหนักมากครับโอ้กด
โอ้ย
Untouchable พยายามจะหนีแต่พิชูยังตามเก็บได้อยู่เสียไปแล้ว1คนครับแอสเซนไปมอสตอนนี้โดนเก็บไปก็จริงไวเปอร์อาต้า นะครับโอ้ยและจับได้โทนี่เลือดลดเร็วมากครับเกือบจะตายครับขาด
โอ้ย
damage นิดเดียวแล้วเอเรสครับยิงฟรีมีมอสครับเข้ามา save ชีวิตและเกสเซิร์ตเข้าไปเก็บแฮปปี้ไม่ได้ก็ได้โอไฟมาแทน
อ้าวโห ก็ไม่ยอมปล่อยให้ตีป้อมง่ายๆแน่นอน
ทีมโบนมาครับโทนี่มากระแทกใส่และเก็บเกสเซิร์ตได้ครับ1ชีวิตและชีวิตที่2ครับเกสเซิร์ตพยายามจะลากตัวเองออกมาแต่ไม่สำเร็จครับเป็นโทนี่ตามไปพร้อมกับตัวของครับเอเรสตามมายิง
โดดเข้ามา พี่ชู
โอ้และโทนี่เป็นกำแพงอยู่แนวหน้าครับและไล่ยิงใส่พิชูครับเลือดเหลือน้อยครับเอเลสเป็นที่เรียบร้อยครับหุบไปเปอร์มาได้ครับมอสและโอไฟครับพยายามจะตามต่อครับเพื่อที่จะสร้าง
อุ้ย
damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมครับและยิงไปครับหลังที่จะเปิด Ghost Ship ของโทนี่ไปเปอร์ยังคงมาแล้วไปเปอร์ต่อหน้าต่อตาเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไรวาง Ghost Ship ไปครับพยายามจะเก็บมีมาร์คให้ได้แล้ว stun ใส่ไปเปอร์โอเกสเซิร์ตครับแอบดัน creep ครับในขณะที่ไปเปอร์รับ damage ทุกสิ่งอย่างโทนี่ก็โดนหนักมากครับเอเลสพยายามจะยิงแล้วแต่โยนสวนมา skill
ป้องกันเท่านั้นน่ะ
มาตรงนี้ครับโอเวอร์ไฟโดนหนักเลยใช้
แต่พี่ชูลึ
skill และพิชู
กมาก
มีคอมเมนต์ว่าทามอยากจะได้โอไฟครับเจอหน้าไปเปอร์เมื่อกี้
โอ้ไฟ
โอ้แล้วจับไปแล้วไปเปอร์โดนหนักมากเรียบร้อยครับตายไปหนึ่งชีวิตและใช้
เอา โอ้ไฟอยู่ไกลมาก
ใช่ครับ
5-4 จริงๆฮะแย่งได้หรือเปล่าไม่ได้ฮะ
พยายามจะแย่งและเป็นโทนี่เก็บ Dark Blessing ได้เช่นกันครับวิ่งออกครับวิ่งออกครับพยายามจะวิ่งออกแต่ใช้ Dark Blessing ที่เรียบร้อยตาย2มีเกาะเกิดครับไอพอปโปลงไปนอนครับและผมต่อจากพร้อมเซคอนไทม์เอเลสยิงด้วยโกออฟกอร์เทอร์แต่เจอพิชูเอาปืนจ่อหน้าครับเรียบร้อยหายไปอีกหนึ่งและพยายามจะเกิดกลับมาสู้แต่มันไม่ไหวจริงๆและตรงนี้ครับแฮปปี้ยิงตีตีแต่สุดท้ายครับเหลือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นความสุขที่หายไปกับเกาะเกิดชิ้นสุดท้ายครับ
โอ้ย โอ้ไฟยังไม่ตายเหรอ เอาฮะแต่ไปเพิ่มมาด้านหลัง
ไวเปอร์มากระโดดใส่มาคอฟฮันเตอร์ครับเล็งที่เอเลสก่อนเลยครับโอ้และโดน stack เรื่อยๆครับไม่ได้เป็นเรื่องทีมเวิร์กอ้าวแฮปปี้ครับไปตีป้อมง่ายๆเลยฮะ
โดนล้อม3
และ ไวเปอร์เปิดมาร์คออฟเดอะฮันเตอร์นะครับ
รอดยากฮะ มีมาอยู่ไกลมากฮะ
เห็นมีมาร์คเห็นมีมาร์คกระโดดใส่มีมาร์คยิง1 2 3มาฉลามขึ้นบกก็4 5 6เสียจังหวะกด ultimate ไปแล้วด้วยครับโดนดึงตรึงกลับมาตอนนี้พยายามจะวิ่งหนีแต่โดน
แล้วโดนล้อม
damage หนักมากไอป๊อปโปครับ flicker เข้าไปเก็บครับตัวของเกสเตอร์เลยครับและเป็น kill ของโอไฟโอไฟโดน
แต่เพื่อนมาสมทบ
3-1 ครับเรียบร้อยครับพิชูเก็บไปโทนี่รวบใส่เสร็จปุ๊บวิ่งหนีกดคอนเทนต์หนีและเอเลสครับยิง
อายาเตะมา
skill ครับรอจังหวะกด ulti คุณไอเบสแล้วเข้ามาด้านขวามอสตบใส่ครับและเป็นไอป๊อปโปลากมามอสโดนลุมครับจากตัวโทนี่และไอป๊อปโปแต่ด้านซ้ายไปเปอร์ครับบวกกับแฮปปี้แฮปปี้กับไป โทนี่จะรวบครับจะเอามีมาร์คเอ้ยแต่โดนนะฟลอเรนสตาร์และแอสโซโลผลักออกและใช้ครับ
โทนี่ จอยโน
ulti ของพิชูเก็บไปได้และเข้าไปอยู่กลางวงครับเอเลสดูเหมือนจะใช้ damage ได้ไม่เพียงพอแต่ว่าถอยกลับตั้งหลักและการเปิดต่อโดยไอป๊อปโปแฮปปี้ข้างนอกครับรอเคลียร์ข้างในการตัดสินใจครั้งนี้จะเป็นอย่างไรไปเปอร์เปิดมาออฟฮันเตอร์รถคันนั้นยังอยู่